คือจริง ๆ แล้วต้องบอกก่อนเลยว่า ไลโอเนี่ยนะฮะ มันจะตอบโจทย์เรื่องของ ดูแลเส้นผม
อืม
นะฮะและดูแลหนังศีรษะ คือคนเราเนี่ยถ้าเกิดว่าหนังศีรษะสะอาดเนี่ยนะฮะคุณไม่ต้องกลัวอะไรเลย
อ่าฮะ
แต่ถ้าเกิดว่าคุณหนังศีรษะคุณสกปรกหรือว่าแบบคุณมันเยิ้มหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วเหมือนกับไปใช้ แชมพูที่มันมีแบบสารที่มันเรียกเป็นสารเคมีต่างๆอะไรเงี้ยมันก็มีโอกาสที่ผมจะร่วงได้
อืม
แต่ว่าอย่างไลโอเนี่ยมันสระผมนะฮะด้วยแชมพูแล้วก็ใช้เป็นครีมนวด
อืม
แล้วก็ใช้เป็นโทนิกเนี่ยในการพ่นคือคุณพ่นได้ทั้งวันนะ
อือฮึ
คือผมเองเนี่ยผมก็พ่นตลอดเวลาจน อันนี้ด้วยความสัตย์จริงเลยนะบางทีพี่โคตรรำคาญเลยพี่ชอบพ่นข้างหน้าแล้วบางทีตรงเนี้ยผมตรงเนี้ยมันขึ้น
อ่า
อ๋อ
มันเป็นตอ
อ่าฮะ
พี่ก็ต้องมานั่งคอยโกนน่ะ
ต้องกันอ๋อ
ต้องใช้ครบเซตแบบนี้
แบบนี้ ใช้แบบนี้เนี่ยนะฮะ
อันนี้คือเซตหนึ่งใช่ไหมพี่หนุ่มฮะ
อันนี้เป็นเซตใหญ่
ครับผม
ค่ะ
นะครับแต่ปัจจุบันนี้ถ้าเกิดว่าหลายๆท่านอยากลองทดลองใช้อยู่ก็ลองใช้เซตเล็กนี้ก็ได้ฮะเป็นเซตมินิ
อ๋อมีแบบเซตเล็ก
เป็นมินิไลโอ
อ๋อ เออซื้อไปลองก่อน
เนี่ยนะครับ
ค่ะ
กรรชัยกำเนิดพลอย ไลโอกำเนิดผม